วันนี้เรามีเมนูซุปมะเขือกับทอดปลานะครับ นี่ครับ ซุปมะเขือกับทอดปลาปลาเรามีเยอะนะครับ นี่ครับ ยั่วๆเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นฮอทดอกทอดของน้องสกายครับนี่ครับ กับข้าวน้องสกาย อันนี้มีปลาทู นี่ปลาทูของแท้นะครับ ปลาทูของแท้นะครับสองตัวก็คือปลาทู นี่ครับ อุ้ยซุปมะเขือยั่วๆเลยนะครับน่าอร่อยไหมครับ อันนี้ซุปมะเขือนี้เราซุป ซุปมะเขือแล้วเราก็เอาไปผัดใส่น้ำมันนะครับ นี่ครับ เราเอาไปผัดอีกรอบหนึ่งนะครับ ผัดใส่น้ำมัน ยั่วๆเลยนะครับ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ นี่ครับ สวยงามมาก น่าอร่อยมากไงครับ ยั่วๆ มาครับนะนะทุกคน มากินซุปมะเขือกับทอดปลาด้วยกันครับ น่าอร่อยจริงๆนะครับ นี้อิ่มท้องแน่ เต็มเปี้ย